ในการใช้คำสั่ง Hole wizard นะครับคำสั่งนี้นะครับก็จะเป็นการเจาะรูนะครับแบบต่างๆ ซึ่งในการเจาะรูนี้นะครับเมื่อผมคลิกคำสั่ง Hole wizard มานะครับ มันก็จะแสดง property ขึ้นมา ในส่วนของ property นะครับ มันก็จะมีอยู่ 2 ส่วนด้วยกันก็คือส่วน type แล้วก็ส่วน position นะครับ ส่วน type ก็คือส่วนที่ให้เราเลือกนะครับว่าเราต้องการที่จะเจาะรูเป็นแบบไหน มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับ แล้วก็เลือกจะเจาะรูไซส์ไหน จะเจาะแบบไหนนะครับ เมื่อเราทำการเลือกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่ position นะครับ ในส่วนนี้นะครับ มันก็จะให้เรา mark จุดนะครับ ว่าเราต้องการที่จะเจาะตรงไหนบ้าง ให้เรากดที่ 3D Sketch มันก็จะขึ้นเป็นรูปดินสอนะครับ และให้ทำการเลือกจุด เลือกจุดนี้ ซึ่งจุดนี้นะครับ เราสามารถที่จะกำหนดให้มันอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ โดยที่ไปที่ Smart Dimension แล้วเราก็ทำการเลือกตำแหน่งให้มันว่าคุณต้องการไปเท่าไหร่ผมต้องการไปอันนี้นะครับ 15 เหมือนกัน แบบนี้ แล้วเราทำการเจาะอีก สมมติผมเลือกแล้วว่าโอเค ผมจะเจาะแบบนี้ ผมจะเจาะ โปรแกรมมันก็จะทำการพรีวิวให้เราดูนะครับ ถ้าเราทำการติ๊กถูกไปนะครับ มันก็จะทำการเจาะรูให้เราโดยอัตโนมัติถ้าผมติ๊กถูกไปนะครับ จะสังเกตได้ว่าโปรแกรมมันก็จะทำการเจาะรูให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะทำการเจาะรูให้เรา นี่ก็คือการใช้คำสั่ง Hole wizard นะครับ แบบคร่าวๆนะครับ